ตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถตู้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงล่าง3ตันครึ่งครับจะพามาดูครับช่วงล่างสวยๆครับใช้แหนบ20มิลข้างละ4แผ่นนะครับทำการดัดโค้งให้นะครับ สนิทเป๊ะเห็นไหมครับไม่มีช่องลมไม่มีช่องโหว่นะฮะ ด้านหลังใส่ลูกยางประมาณกลางนะครับนี่เห็นไหมฮะดัดแหนบเป๊ะเลยครับไม่มีช่องโหว่ไม่มีช่องลมชุดบนเสริมแหนบ2งอเข้าไปข้างละ1แผ่นนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ แถมแถมแถม สวยงามครับนะฮะทั้งสองด้านนะครับ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไป1คู่นะครับป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดนะฮะ สวยไหมครับนี่ฮะประมาณนี้เลยเพิ่มโช้คแกน20มิลของอามาด้านะฮะ วิ่งขับกันแบบหนึบๆกันไปเลยนะครับนี่ฮะทั้งสองด้าน สวยงามครับ ทรงแหนบเราสวยมากนี่ให้ดูครับรับน้ำหนักที่3ตันครึ่งได้สบายๆด้านหน้านะฮะเราทำการดัดนะฮะดัดโค้งขึ้นนิดหน่อยเพื่อให้รับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะครับแต่ก็ยังเหลือช่วงเด้งอยู่นิดนึงนะนี่ฮะเห็นแหนบไหมครับ สนิทเป๊ะโอ้โหสวยงามครับ ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะฮะ โอเค สวยงามครับ นี่ฮะรีโวครับรับน้ำหนักที่3ตันครึ่งนะครับ ทรงแหนบสวยๆประมาณนี้ครับให้ดู แทมแทมแทม โอเค เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับไม่ว่าจะไปบรรทุก1ตัน2ตัน3ตันนะฮะบอกเราได้เลยเราจัดให้ได้ครับ อยากจะเอาไปขับหนึบๆขับทนๆนะฮะบอกเราได้นะฮะของเป็นรถตู้เย็นหรือว่ารถตู้แห้งนะครับซึ่งตู้เขาจะหนักมากนะฮะดังนั้นเวลาที่เสริมแหนบเนี่ยนะฮะชุดบนเราจะเสริมให้เยอะนิดนึงนะครับชุดบนใช้ประมาณ1 2 3 4 5ใช้ถึง6แผ่นเลยนะครับเห็นไหมฮะ คือถ้าเราไม่ใช้ถึง6แผ่นนะครับ บางทีท้ายเขาจะห้อยถ้าท้ายห้อยมันก็มีวิธีแก้โดยการเปลี่ยนตรงเตงให้สูงขึ้นแต่เราจะไม่เปลี่ยนตรงเตงให้มันสูงขึ้นนะฮะเราจะใช้วิธีการเพิ่มแหนบชุดบนเข้าไปให้มันเยอะขึ้นนิดนึง นะครับประมาณนี้นะฮะ โอ้โหสวยสุดจัดเลย ด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ใส่ลูกยางแบบนี้ครับเหนียวทนครับเป็นลูกยางผ้าใบนะฮะแหนบเราสนิทเป๊ะนะให้ดูครับ โอ้โหดัดแหนบกันครึ่งวันครับคันนี้ฮะต้องบอกว่า เล่นยากพอสมควรนะครับเพราะว่าการดัดแหนบเนาะถ้าจะให้ smooth ให้เป๊ะกันจริงๆเนี่ยโหต้องค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับเอาละครับนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับเดี๋ยวเอารถลงมาแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูทรงกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เอารถปล่อยลงมาสู่พื้นแล้วนะครับนะฮะเราจะปล่อยให้ช่วงเด้งข้างหน้าเหลือนิดหน่อยนะครับนี่ฮะ ตอนนี้รถลูกค้ายังเป็นรถล้อเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนล้อนะฮะชุดแหนบก็จะสูงขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงนะครับแหนบก็จะไม่ต่ำขนาดนี้นะฮะ นี่ฮะทรงรถก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะฮะ ด้านท้ายก็จะสูงกว่าด้านหน้านิดหน่อยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะ ระดับ3ตันหรือ3ตันครึ่งนะครับได้เลยสบายๆ สวยงามครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูช่วงเด้งนะครับนะฮะเราให้เหลือนิดหน่อยได้นะครับเพราะว่ารถที่เป็นรถตู้แห้งหรือว่ารถตู้เย็นคล้ายๆแบบนี้รถเขาจะมีความหนักอยู่พอสมควรดังนั้นเราก็จะให้แหนบรับได้ไวที่สุดนะครับ ช่วงเด้งประมาณนี้ครับนะฮะ เหลือช่วงเด้งอยู่ประมาณนี้นะครับแหนบตรงนะฮะเห็นไหมครับ ตรงแหนบตรงกำลังสวยนะฮะด้านหน้านะครับเหลือช่วงเด้งประมาณนี้นะครับ ก็ยังที่จะขับรถได้นิ่มนวลได้นะครับ ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ ถ้าเราอยากให้เหลือช่วงเด้งรับไวมากขึ้นเราก็แค่ใช้ลูกยางสูงขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ แต่เราต้องปานเปิดนะครับคือให้ข้างหลังรับก่อนข้างหน้านะครับระดับนี้3ตันครึ่งใส่ได้แน่นอนครับ นี่ครับจะให้ดูด้านในครับโอ้โหอย่างนี้ สวยเลยครับนะฮะ กันน้ำกันลมกันฝนได้หมดเลยครับดูเลยฮะโอ้โห แคลิบอยคาโก้ สุดยอดอ่ะมาให้ดูช่วงล่างอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับช่วงล่างของเรานะฮะสวยๆครับ รับน้ำหนักที่3ตันครึ่งนะครับนะฮะแบกได้สบายๆนะฮะช่วงเด้งช่วงห่างมีให้นะครับเรียบร้อยขับรถเบาไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับนี่ฮะ สวยงามครับ โอเคขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับขอบคุณครับ ส่งงานครับส่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ช่วงล่างสวยๆแน่นๆครับ ปึ๊บ ยังมีช่วงนิ่มช่วงยืดหยุ่นให้นะครับ โอเคขอบคุณมากๆครับ รถตู้แห้งแบบนี้นะครับจะเป็นรถที่น้ำหนักตัวเขาค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะดังนั้นแหนบชุดบนเนี่ยผมจะใช้ประมาณ6แผ่นนะครับ เพื่อจะไม่ให้ท้ายเขาห้อยนะครับแล้วก็จะให้เหลือช่วงเด้งนะเยอะนิดนึงนะครับขับรถเบาจะได้ไม่กระด้างนะฮะ นี่ฮะ รถหนักก็รับไว้ครับ3ตันครึ่งครับสบายๆโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆครับ